ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผม เอ ดี เอ ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม อาร์ วี วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ ส่วนลดจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆยอดเงิน หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ ที่สำคัญนำ Code ของผม แปด อี แปด แปด ไปใส่ตอนชำระเงินเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว อาร์ วี ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม เอ ดี เอ อีกแล้วนะจ๊ะ จัดไปครับผมสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับ Bright นะครับผมเอ้ยก็เป็น ตัวละคร Assassin นะครับทุกคนที่ค่อนข้างจะโหดมากๆแล้วก็ฟาร์มเร็วอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่า ก็ข้อเสียก็ค่อนข้างเยอะนะเออถ้าจังหวะไม่ได้ไหลจริงๆก็เล่นยากนะครับแต่ส่วนมากก็จะได้ไหลนะครับเพราะว่า Bright เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ late game นะ ผมบอกเลยว่า คุณจะเล่นยังไงก็ได้ไบร์ทนะครับเล่นให้ได้ดาบแดงเท่านั้นนะครับคือไหลแน่นอนเกมพลิกได้ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้เราจะไหวหรือเปล่านะครับเออ ตอนนี้เราก็ค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะครับฝั่งตรงข้ามแบบ เอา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 ค้างค้างค้าง มาเด้ โอ้โหแม่งสมัยก็สำหรับตอนนี้ผมก็จะเล่นยากนิดนึงนะเพราะว่าเราเจอเป็น รันดอร์นะครับ ยู เอ โจ๊กเกอร์นะคือ ยู เอ เนี่ยก็ผลักเราได้นะครับโจ๊กเกอร์ก็มี skill สองป้องกันนะ ส่วนรันดอร์ก็วิบวับนะครับค่อนข้างจะเล่นยากนะต้องได้จังหวะไหลจริงๆนะตอนนี้เออเดี๋ยวก็มาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่าไอ้น้องไอ้หนู เอาเด้ เซตหยอโอ้โห โอ้โห flicker เลยนะโอเคไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยทำเร็วมาเขาเสีย flick ตอนมังกรยังไม่เกิดได้นะครับก็โอเคละ ก็สำหรับตอนนี้ผมก็จะเล่นเป็นสายธนูนะครับ คือสายธนูทำไมผมถึงเล่นสายธนูนะเพราะว่าเราจะออกคีย์แค่ชิ้นเดียวนะครับสำหรับตานี้ เอ๊ะเอ๊ะ เอามาดิเดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกันนะครับ โอ้ฟอร์เรนกูแตก โอเคถอยเลยนะครับ ผมว่าไม่น่าได้นะมังกรนี้ก็ไม่น่าไหวนะครับเพราะว่าทีมเราตายไปด้วยนะครับ โอเคถอยเลยถอยเลยเพื่อนถอยเลย ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่นใจเย็นเพื่อน สตันให้หนึ่งทีโอ้โหโดนเวทฟ้าเฮีย มาดิ ถอยเลยเทน ถอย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  เฮ้ย จะเอากูสุดจริงไอ้นี่ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะ ก็สำหรับตอนนี้ผมจะเล่นสายธนูนะครับก็คือเราจะขึ้นแค่คีเซียนตินะครับคีคีใหญ่ชิ้นเดียวนะแล้วก็ เจาะเกาะ ของ Morning Star นะครับแล้วก็ขึ้นดาบแดงเลยนะก็จะเป็นการเร่ง damage นะครับโดยที่เราไม่ต้องออกพวกแบบคีที่บวกความไวในการโจมตีนะเพราะว่าเราเล่นสายธนูแล้วนะครับเราก็จะเน้นแบบ ได้ของ damage เร็วๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้ผมจะ เล่นอย่างที่พูดหรือเปล่าไอ้น้องไอ้หนูฟาร์มไปก่อนนะครับตอนนี้หาตังค์รวยๆก่อน <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวแตก โอเค ดักนะครับเดี๋ยวเรามาดักรอนะ ต้องเล่นไบค์เนี่ยต้องเล่นเข้าจังหวะสองจังหวะสามเลยนะครับเพราะว่า คือตัวมันค่อนข้างจะเอาแน่เอานอนยากนะครับสำหรับการเล่นป่านะเออเพราะฉะนั้น เวลาเล่นไบค์ป่าก็พยายามดักแล้วก็รอเข้าจังหวะสองจังหวะสามนะมันไม่เหมือนเล่นยืนเลนนะครับยืนเลนมี flicker ไง โอเค flicker มันจะเข้าจังหวะไหนก็ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอเฮ้ย ว่าได้นัวจังหวะเนี้ยได้ fight ได้ fight เฮ้ย เอาเด้เอ้ยโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ตี ตี ปาดโอ้โหโอเมก้าก่อนเลย มาดิแตกหนึ่ง ตายหมด แตกสอง มาดิวะโอ้โหไม่มีของ เอาดิเพื่อนเอาให้ตาย เออที่ยังได้เว้ยสวย แจ๋วมาก เล่นไปก่อนเลยนะไม่ต้องรีบครับตอนนี้ผมเอา rune คีสิบหกมานะครับเน้นแบบว่า ตีติดคีบ่อยๆนะแล้วก็เราจะได้ไม่ต้องขึ้น item คีหลายอันด้วยนะครับเพราะว่าเราเอา rune คีสิบหกมาแล้วนะเออก็ประมาณนั้นเฮ้ยโจ๊กหน้าเอามากเลยอะทุกคน ถึงโจ๊กจะเป็นผู้ชายแต่มันก็น่าเอานะเอาดิ โอ้โห เสียดายนะครับโอเมก้ามันผลักนะโจ๊กอุตส่าห์กด skill สองไปแล้วด้วยนะครับเมื่อกี้ผมก็เลยแบบยัดเลยนะ จังหวะเรามีเราก็ต้องเล่นนะครับ <laughs> โอเค มังกรนี้จะได้หรือเปล่าวะเฮีย ไม่น่าไหวนะครับทุกคน ฝั่งนู้นเขาอยู่กันเยอะอะผมไปเคลียร์กลางก่อนแล้วกันนะ โอ้โหตอนนี้ค่อนข้างจะโดนกดดันเลย อุ๊ย เฮียแรงจัด เจอกันเฮ้ยโอ้โหรันดอร์มาอีก ชิบหายละ กูไม่ให้เว้ยคลิปกูคลิปกูแต่กูจะตายอย่ายิงกูโอ้โห โอเค ฟาร์มไปก่อนนะทุกคนนะแยกดันยาวๆนะครับเดี๋ยวผมดักเรียวมะดีกว่าว่ะทุกคน ดักตัวมาเคลียร์ wave นะครับถ้าเอาถ้าเป็นเรียวมะผมก็เอานะแต่ถ้าเป็นรันดอร์เราก็ไม่เล่นอ่าเรียวมะมา โอเคสวยโดดไปแล้วโดดไปแล้วก็ไม่รอด มาเด้มาเด้หืมไปไหนอะเอ้า โอ้โหรอดปะเนี่ย อ้าว พุ่งไม่ข้ามกำแพงหรอไอ้เหี้ยตายไปซะโอเคเดี๋ยวเรา warp ไปเลนกลางนะครับไปเคลียร์ wave กลางนะแล้วก็ไปตัดฟ้าเรานะครับทุกคนเอ้า warp ไม่ลงวะ โอเค สวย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 โอเคครับตอนนี้เราได้คีย์ใหญ่มาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นเจาะเกาะชิ้นเล็กของ Morning Star นะครับ ก็คืออันนี้เป็นเซต item ที่ผมมองว่าเกิดไวสุดละสำหรับไบร์ทนะครับคือเราไม่ต้องขึ้นพวก อ่า Ifrit Call หรือ Slick Sting นะครับเนี่ยขึ้นแค่เนี้ย นะ แล้วเราก็พยายามเก็บ stack ของขวานฟาร์มธนูฟาร์มเนี่ยให้ได้เยอะๆนะครับมันจะได้ตีไวๆนะ เออเพราะว่าไบร์ทจริงๆมันตีไวอยู่แล้วนะครับอัตราคีไม่จำเป็นต้องเอาก็ได้นะเน้น damage ไว้ ในช่วงท้ายนะครับ คือถ้าคุณได้ดาบแดงยังไงมันได้ไหลแน่นะครับกด skill สองเนี่ย กดครั้งละตัวเลยนะผมบอกเลยกดรัวๆรัวๆรัวๆได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าได้ไหลหรือเปล่าตอนนี้ มาเลย โอเค ulti ไปละถอยเลย อย่าทำกู เอ๊ะแอบ ulti ไปแล้วนี่เราอะได้ข่าว ไปไหนอะ ซอยฟรีมาเลยมาเลยเคียน กูเคียนไอ้เหี้ย กูใบนั่นไอ้สัตว์เคียนเป็นโอเมนเลย <laughs> เคียนอย่างรัวนะครับโอเค โอ้โหโดนกดดันอยู่นะตอนนี้แต่ว่าสกอร์เราก็ค่อนข้างดีนะครับเราก็หาตังค์ได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะ เออผมเน้นแบกอยู่แล้วไม่สนใจแต่ฝั่งนู้นรันดอร์ก็ค่อนข้างตึงมือเลยนะครับตอนนี้ คือฝั่งเรามันจับไม่ได้อะทุกคนรันดอร์มันแก้ทุกตัวเลยอะทีมผมมันสู้ยากเลยนะ คือแบบฟอร์เรนก็สู้รันดอร์ยากนะครับเออ แล้วผมก็ล้วงโจ๊กล้วงอะไรก็ยากอีกนะเออถ้าฟอร์เรนไม่ช่ำจริงก็เล่นยากเลยนะ เอาเด้ ใจเย็นๆก่อนแล้วกันเพื่อนไอ้โจ๊กอย่าทำกู โทษทีโทษทีไอ้จวดขอโทษที โอเคเดี๋ยวเราหาตังค์ไว้ก่อนนะครับทุกคน จังหวะนี้เล่นได้ไหมเนี่ย มาดิ มาโอ้โหโคตรสวย ผมนึกว่ามันกด skill สองไปแล้วนะครับเห็นมันไล่เทนึกว่ากด skill สองไปนะผมก็เลยใส่ไม่เป็นไรพลาดไปจังหวะนี้จริงๆมันล้วงยากไอ้สองตัวเนี้ย เหมือนเดิมครับทุกคนหาตังค์ไปก่อนนะครับพยายามเล่นให้ได้ดาบแดงอะแค่นั้นแหละนะครับโอ้โหเรียวมะอยู่นะ เอา buff ไฟเอา buff แดงผมไปด้วยเนี่ย โอเค โอ้โหเอาป่ากูหมดเลยไอเวนแล้วกูจะเกิดได้ไงล่ะครับจังหวะนี้ ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะน้องๆทีมกูโดนปิดแล้วทีมผม โดนปิดแล้วโอ้โหอยากไปอยากไปนัวนะแต่ว่าเอาป้อมกลางดีกว่าว่ะทุกคน เล่นให้ใจเย็นๆนะครับเล่นไบนะ อย่างที่บอกครับเล่นยังไงก็ได้นะครับจะจะแบบทีมยับหมาแค่ไหนก็ต้องให้ได้ดาบแดงนะทุกคนนะเออ ถ้าได้ดาบแดงขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยหวานเจี๊ยบมาในจังหวะนี้ เอ้าไอ้เฮียมึงล็อกรันดอไว้ก็ไม่บอก มาดิ ไปไหนอะโอ้โหรอดอือแม่งรอดไอ้สัตว์ เอาไอ้ที่นี่ ตีมันเพื่อนยิง เฮ้ยไล่เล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 ยเฮ้ยไล่ดิ เอ้า โอ้โหแล้วเทนกูเลี้ยวซะงั้น เฮ้ย เล่นได้เอาดิ เอาเลยเอาเลยโจกันโจน่าจะ skill สองมาแล้ว ยัดเข้าไปเดี๋ยวโอ้โหมีแข็งอีกมาดิอือหือมึงรอดได้ไงวะไอ้เหี้ย มาเดี๋ยวโอเมก้าโอเคได้โอเมก้ามายังดีนะครับถือว่าประคองชีวิตทำให้เราได้เกิดไวขึ้นนะ โอเคครับผมฟาร์มไปก่อนนะตอนนี้ คือต้องได้ดาบแดงเท่านั้นนะครับคือผมอาจจะพูดเยอะหน่อยแหละนะครับเพราะว่า เล่นไบร์ทมาหลายรอบแล้วนะครับก็คือดาบแดงได้ดาบแดงเมื่อไหร่ก็คือเกมพลิกทันทีนะครับไบร์ทมันโหดตอนมีดาบแดงนะ เล่นยังไงก็ได้ให้ได้ดาบแดงอะแค่นั้นแหละเอออย่างที่ผมบอกยับแค่ไหนก็ช่างนะครับ เลทได้ก็จบ มาดิ โอ้โหสตาร์ไม่โดน ได้อยู่เอาเอามาดิ ไบร์ทนี่เป็นตัวละลายแทงชั้นดีมากๆเหมือนกันนะครับ ถ้ายิ่งระยะใกล้ๆนี่คือไบร์ทแบบโหดจัดเลยนะเวลามันพุ่ง skill สองโดนนี่คือแรงมากนะครับ เดี๋ยวรอดูเลย มาดิเดี๋ยวเลี้ยวมาลงมามึงตายเอาไปไหนนะน้องโดนล็อก ล็อกล้อล็อกล้ออะไรเฮีย <laughs> เจอล็อกล้อ <laughs> โอเคถอยกันเลยครับ จังหวะนี้เราได้เปรียบเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเล่นฝืนเล่นนะครับ หาตังค์ไปก่อนยาวๆใกล้ได้ดาบแดงละ อีกอึดใจเดียวครับเพื่อนเพื่อนฝูงเพื่อนเพื่อนฝูงเนี่ย <laughs> จะเพื่อนฝูงก็ไม่เพื่อนฝูงนะครับโอเคอ้าวมาแล้วดาบแดงของพี่ เกมเผ็ดแน่นอนนะครับจังหวะนี้บอกเลย เดี๋ยวมาดูว่าโมหรือเปล่านะครับเออถ้าจังหวะได้ไหลเนี่ยกด skill สองย้ำๆได้เลยนะครับไบค์มันโหดมากนะมันมันแบบเหมือนโดดใส่แล้วตายเลยอะไม่รู้แม่งมัน bug อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ คือมันโดดใส่แล้วมันตายเลยจริงๆนะครับสำหรับไบค์นะ เวลาเจอตัวบางๆเลือดน้อยๆหรือเลือดเยอะๆก็ได้นะครับแค่โดดสองใส่เนี่ยพุ่งไปเนี่ยคือตายเลยนะครับเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูพี่จะโมหรือเปล่านะครับเล่นมาหลายตาแล้วนะครับก็คือเล่นแบบเกิดทุกตามาเลยโอ้โหแลนดอร์จับยากว่ะไอ้นี่ก็ได้โอเมก้าสวยปาดไปทีนี้เห็นปะ เฮ้ย ของจริง มาดิ มาดิโอ้โหจะตาย โอ้ไม่โดนเพื่อนสวยเอามัน เอาไหมเออมันต้องอย่างนี้ดิวะทีมเฮ้ยเฮ้ยเรียวมะโอ้ยนึกว่ามันจะเหลี่ยมผมนะครับนึกว่ามันจะพุ่งมาแทง สวยเพื่อน สวยเพื่อนโอเคครับ เดี๋ยวเราไปเอา Dark Slayer เอ้ย ผมว่าผมไปตีป้อมก่อนดีกว่าเขาตายสี่นะ ให้เพื่อนลำรอก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปตีป้อมก่อน ดีเออแต่จริงๆผมนะผมก็น่าจะไปตีนะแล้วให้ฟาเรนไป ดันบ้านนะครับโอเคแต่ไม่เป็นไรนะ เราไปช่วยเพื่อนตี Dark Slayer ก่อนนะครับ มาต่อไปแล้วขึ้น Morning Star นะครับทุกคนไบมันออกได้เหมือนกันนะครับมันก็ได้เจาะเกาะนะ เจาะเกาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คืออย่างที่ผมบอกนะตอนนี้ผมจะไม่ได้ขึ้นพวกแบบไอเทมคีที่ช่วยในเรื่องของการโจมตีไวนะครับ ปิดได้อ้าวมึงกลับมาก็ตายดิ กลับมามึงก็ตายสิวะเออ ก็นั่นแหละครับ ผมไม่ได้ออกคีในเรื่องของการโจมตีไวๆนะครับ อย่างเช่นพวกสลิกสติงอีฟิตคอนะ คือหรือดาบสายฟ้านะครับ ผมไม่ได้ออกนะ เพราะว่าตอนนี้เราขึ้นธนูนะครับ แล้วเราก็จะเร่ง damage โดยการที่เรารีบขึ้นพวกแบบเจาะเกราะแล้วก็ดาบแดงไวๆนะครับ เราจะเร่งให้ได้ดาบแดงเร็วๆนะ ถ้าเราได้ดาบแดงเนี่ย คือมันจะโหดมากนะครับสำหรับ Bright นะ เออ เราเน้น skill สองรัวๆอยู่แล้วนะครับ เราตีไวอยู่แล้วด้วย แล้วเราก็เอา rune คีสิบหกมาอีกต่างหากนะครับ มันก็ทำให้เราแบบตีติดคีง่ายต่อให้มีคีแค่ชิ้นเดียวก็เถอะนะครับ เนาะประมาณนี้ โอเค เฮ้ย กูอยากโชว์อ่ะ เล่นได้ปะเทน เฮ้ย เทนไถสวยนะ จังหวะนี้นี่แหละ จังหวะที่กูรอคอย กูมาแล้ว มาเดี๋ยวแตกหนึ่ง แตกสอง มึงก็ดู มึงก็ดูไอ้เหี้ย อือหือ ไม่สกัดดาวรุ่ง โอเค เอามาดิ เออ โอเค ก็เก็บ quad kill ไปนะครับสำหรับตานี้ โอเค ก็ประมาณนี้เห็นไหม Bright เนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบแม่งมันพลิกเกมได้จริงๆนะครับ ถ้าช่วง late game แล้วมีดาบแดงเนี่ย คือแม่งโคตรเก่งนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Bright นะ ไม่ค่อยได้จับบ่อยๆนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูบ่อยๆนะสำหรับพวกตัวละครพวกนี้